รปภ.คนหนึ่งชื่อศักดิ์ชัยมีเรื่องกับรปภ.เจริญสองคนนี้ต่อยกันอยู่มีรปภ.อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพ่อท่านนี้แหละฮะที่นั่งอยู่ตรงนี้เข้ามาพยายามห้ามทีเนี้ยศักดิ์ชัยกำลังตีว่าลักษณะการตีเป็นยังไง
ทั้งตีทั้งตบแล้วก็มีมีดทำท่าจะแทงเขา แล้วผมบอยหนุ่มทำไรลูกไปทำเขาทำไมเขาแก่แล้วลูกเขาก็แว้งต่อยผมเนี่ยโดนหน้านี่ครับเพราะผมแก่แล้วผมสู้ไม่ได้ผมถอยออกมาปุ๊บผมก็ทางที่ผมทำงานเขาเรียกมาบอกมานี่เร็วมานี่เร็ว
คือเรียกให้หนีมา
พวกเนี้ยเขาก็เอาผมเข้าไปในโรงไปที่ไปหลบไปข้างในพอสักพักผมก็เลยโทร
พ่อโทรไปหาเมียแล้วบอกว่า
ไอ้เนี่ยคนนั้นมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยมันจะทำร้ายลุงเจริญอยู่เนี่ยแล้วพี่ข้ามไปช่วยเขาก็ต่อยพี่เนี่ยแล้วก็จะเอามีดแทงพี่พี่ก็หลบมาฝั่งนี้แล้วพนักงานอันเนี้ยฝั่งเนี้ย
เขาเรียกให้เราหนีกลับมา
ให้หลบไปอยู่ข้างใน
เนี่ยเราก็เลยหนีกลับมา
ครับผม
คือพ่อก็โทรไปบอกแม่แบบนี้
ใช่ค่ะคือตอนนั้นโทรศัพท์มันลำโพงไม่ดีแม่จะเปิดลำโพงทุกครั้ง
อ๋อจะเปิดลำโพงทุกครั้ง
ไอ้แบงค์เนี่ยคือลูกชายผู้ก่อเหตุคงได้ยินเพราะว่ามันวางกล่องข้าวพอดี
ไอ้แบงค์ลูกชายแม่ เสร็จแล้วออกไปเลย
แล้วมันก็ออกไป
ตอนออกไปถืออะไรออกไปไหม
แม่ไม่เห็นเพราะแม่ไม่ได้สังเกต
ผมขออนุญาตที่ผมต้องเปิดภาพนี้นะทางฝั่งญาติของผู้บาดเจ็บนะนี่คือเป็นภาพเหตุการณ์ตอนนั้น
ครับผม
พ่อเนี่ยได้ยินเสียงปืนไหม
ครับผมไม่ได้ยินเพราะมันเจียวเขาจะมีเขาเรียกอบรมดับเพลิงเพราะมันช่วงจังหวะรถอบต.ก็จะเข้าพอดีแล้วคุณครูเขาก็เข้ากันพอดีแล้วผมก็อยู่กับคุณครูข้างในเขาก็เจียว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 กัน
ครับ ทางนี้ตอนนี้คือรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกัน
ครับตั้งแต่เกิดเหตุครับยันมืดครับไม่มีเจ้าที่ไปตรวจสอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ตำรวจไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลยครับ
ตำรวจไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลเลยตำรวจที่ไหนฮะ
ครับ สน.ปากคลองรังสิตครับ
สภ.ปากคลองรังสิตนะฮะ
ไอ้เรื่องที่จะมาเล่านะครับทางญาติไม่สามารถบอกได้เลย
ว่าเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ครับเพราะว่าคนของเรามันเจ็บแต่ว่าสังคมเขาตัดสินเราไปแล้ว
เรากลาง
สมควรแล้วเด็กไม่ดีต้นสายปลายเหตุในการที่น้องชายไปหาเรื่องเขาหรือว่าไปทะเลาะกันเนี่ยคืออะไรไม่มีใครแบบว่ามาสอบถามทั้งฝั่งเราเลย
แล้วเราพอจะทราบไหมครับว่าไอ้ต้นสายปลายเหตุที่น้องชายเราไปมีเรื่องกับทางฝั่งของคุณเจริญก่อนเนี่ยมันคือเรื่องอะไร
ที่ทราบมาเนี่ยนะครับทางป้าไปโรงพักไปเจอกับลุงที่โดนทำร้ายลุงเจริญเขามาขอโทษว่าจริงๆแล้วลุงอ่ะผิดลุงพูดกับไอ้น้องน่ะแรงไป
พูดกับศักดิ์ชัยเนี่ยแรงไป
แรงไปลุงเขา
คือพูดง่ายไปด่าศักดิ์ชัย
ไปว่าเขาต้นเหตุศักดิ์ชัยเนี่ยนะครับจะขอเปลี่ยนกะให้มาอยู่กะเพื่อนเนื่องจากศักดิ์ชัยอ่ะเขาเดินจากบ้านนะครับมาทำงานทุกวันมาอยู่กะเดียวกับเพื่อนเพื่อจะกลับบ้านไปกับเพื่อน
ขอเป็นกะ
จะได้อาศัยรถเนี่ยกลับกันไปกลับกันมาอะไรต่างๆนานาอ่ะยังไง
แล้วลุงเขาก็บอกว่ามึงทำอย่างนี้ได้หรอกมึงต้องอยู่กับข้า
มึงต้องอยู่กับกู
ครับ งั้นก็เละเทะกันหมด
ถ้ามึงไปอยู่กับเพื่อนมึงก็เละเทะกันหมด
ใช่ครับที่ลุงเขาคุยกับเราที่โรงพักนะแต่ว่าพอผมมาฟังกับสื่อมันไม่ใช่เลย
ฟังกับสื่อคือลุงพูดกับสื่ออีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งโดยสิ้นเชิง
ลุงไปพูดกับสื่อว่าไง
ถุมลายมั่งตบหน้ามั่งเอามีดไล่ฟันแทงมั่ง
ทีเนี้ยในมุมของทางฝั่งเราเนี่ยเรามองว่าเรื่องนี้มันก็ไม่เป็นธรรมกับเราเหมือนกันเพราะถูกสังคมพิพากษาไปแล้วเหมือน
ครับ
ใช่
กัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งที่น้องเราเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นตายเท่ากัน
ใช่
หลานเราเป็นตายเท่ากันถูกไหมฮะ
หมอบอกไม่มีบาดแผล
ใช่ใช่เรื่องจริงเลย
ไม่มีปาฏิหาริย์ครับ
หมอบอกเลยไม่มีปาฏิหาริย์
จริงๆ
อันนี้ก็เรื่องจริง
พอนัดหนึ่งเข้าขมับเต็มๆมีผู้หวังดีคนหนึ่งเขาดูโทรทัศน์ตอนมา5 ทุ่มกว่านะครับเขาส่งรูปมาให้ผมเลยบอกพี่มันไม่เป็นความจริงแล้วใช้ว่าจะเอามีดไปไล่แทงเขาแล้วเขายิง
ในที่เกิดเหตุมีมีดไหม
นี่เขาส่งรูปมาไม่มีมีดไม่มีอะไรมือกำเสื้อ
ไม่มีมีด
ไม่มีมีดไม่มีอะไรไม่มีอะไรมือกำสองข้างครับ ไม่มีอะไรเลย
ดูหน่อยนะ
อันนี้ก็ตำรวจก็ไม่มีนะครับรูปนี้นะครับมีผู้หวังดี
ถ่ายมาให้ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับผมอาจจะไม่ได้ให้ดูเพราะว่านี่มันอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญ
ไม่มีอาวุธไม่มีอะไร
นี่คือหลังเกิดเหตุทันทีเลยไหมหรือยังไง
หลังเกิดเหตุทันที
ไม่มีใครไปยุ่งกับร่างตอนนั้นเลยนะ
ครับดูได้
เนี่ยร้อยเวรยังไม่ได้เข้ามาใกล้
ยังไม่เข้า
แต่ถ้าเกิดดูจากรูปแล้วสภาพแวดล้อมข้างๆก็เห็นนะครับมันก็ไม่มีมีดจริง
ๆไม่มีมีดจริงๆอ่ะ
แล้วอย่างหนึ่งคือตอนที่น้องผมเดินไปทางนู้นเขาตะโกนท้าคนอย่างมึงต้องเจอของกูน้องผมก็เดินไปไม่ใช่วิ่งหรือกำหมัดเฟี้ยงอะไรไปทั้งนั้นนะเดินหันหลังไป3 ก้าวแล้วเขายิง
ลุงครับวันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลุงที่มีการชกต่อยกันตกลงเขาต่อยลุงใช่ไหม
ทั้งตบหน้าทั้งต่อยนะครับ
มีมีดในมือไหมฮะ
มีมีดเอามีดแต่ทำท่าจะฟันแล้วตีหัวผมจะแทงเลยล่ะแล้วช่วงนี้คุณบอยก็เห็นเขาก็มาห้าม
พ่อบอยเห็นมีดนะ
ครับ
ก่อนที่ทางฝั่งแบงค์จะมายิงอ่ะทางฝั่งของคุณศักดิ์ชัยมีดเขายังอยู่ในมือไหม
ก็น่าจะอยู่เขาตลอดนะครับ
ญาติของคุณศักดิ์ชัยเนี่ยเขาเปิดที่ดูบอกว่าในมือคุณศักดิ์ชัยเนี่ยไม่มีมีดเลย
คือตอนที่เขามาหาผมน่ะเขาไม่มีมีดแต่ว่าเขาซ่อนมาเขาซ่อนอยู่หลังมือเขาแล้ว ช่วงเข้ามาข้างในก็มีมีดมาโผล่มาหาผมเลย
แต่เห็นบอกว่าแม่ของแบงค์บอกว่าแบงค์บอกปืนลั่น
ค่ะแบงค์บอกว่าพี่ผมไม่ได้เจตนาจะยิง คือผมพกไปแล้วเหมือนจังหวะว่าเขาถือมีดแล้วเขาจะวิ่งมาหาแต่ประมาณสไตล์คือมีดเนี่ยเหมือนเขาห่อผ้าพอเขาสะบัดผ้าปุ๊บมันก็จะเห็นมีดแล้วเขาก็หันมาจะหาผมผมก็เลยชักขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ยิงเหมือนมันกระจาย
หนูรับไม่ได้คืออาวุธปืนที่สุดหนูพูดตั้งแต่ที่หน้านั้นเลยบอกพี่หนูไม่ขออะไรพี่เลยหนูขอพี่ให้ติดตามคดีอาวุธปืนเนี่ยสามารถพกมาตรฐานที่แบบนี้ได้ด้วยเหรอถ้าคุณคิดว่าคุณยิงป้องกันตัวหรือว่าระงับเหตุทำไมคุณไม่ยิงขามันล่ะไม่ยิงจากเอวลงไปเราจะไม่เสียใจเลยพี่จริงๆแต่นี่มันจากหน้าอกขึ้นหน้า คือมันไม่โอกาสให้เราที่ได้เห็นเขาอีกแล้วตักเตือนเขาสอนเขาใช่ไหม
ตอนนี้น้องชายก็เสียแล้วค่ะพี่
ครับ
เสียแล้วค่ะ
น้องเสียแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่หนูก็
ใช่ไหมฝนใครโทรมา
ล่าสุดเมื่อกี้นะคะ
เสียใจด้วย
คือแต่หนูก็ยังคิดในแง่ดีนะคะพี่ว่า
ขอโทษนะลูกนะขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะ
มีเจตนา
อย่างที่หนูบอกค่ะพี่ว่า หนูสัญญากับเขาไว้ค่ะว่าให้เขา หลับให้สบายไม่ต้องมีจิตโกรธแค้นใคร พวกเราจะ เรียกร้องความยุติธรรมให้ในส่วนที่ถูกที่น้องหนูเนี่ยจากไปแล้วตอนนี้เขาได้รับสิ่งที่พวกหนูเนี่ยไม่ได้รับรู้เหตุการณ์อะไรเลยทุกคนอะตัดสินไปแล้วว่าคนที่ยิงอะคือมาช่วยพ่อมาแล้วเห็นว่าพ่อถูกทำร้ายอยู่ตามที่สื่อ
แต่จริงๆไม่เห็น
ใช่ค่ะคุณลุงก็เป็นคนพูดเองว่าตอนที่ลูกลุงมาลุงอยู่ในโรงเรียนหนูก็อธิษฐานบอกเขาตลอดตั้งแต่เห็นอาการเขาอะค่ะคือกระสุนคือยังไงอะมันก็ไม่รอดอยู่แล้วตามที่คุณหมอบอกมันเป็นปืนลูกซองยิงไปหนึ่งมันกระจาย ในหัวสมองเนี่ยมี3ลูกที่เห็นชัด ในตัวเนี่ยหมอบอกว่าเรืองแสงไปหมดมันนับไม่ถ้วนค่ะ ไม่สามารถพาเอาได้ก็คือ ตายแน่ๆแต่เขาจะอยู่กับเราได้กี่วันแต่ตอนนี้เขาก็ไปแล้วหนูก็บอกเขาตลอดค่ะว่าให้เขาหลับให้สบายไม่ต้องมีจิตที่แบบอาฆาตเครียดแค้นใคร
ครับผม
ส่วนทางเนี้ยที่เหลือนะคะให้เป็นหน้าที่ของกฎหมาย อันไหนถูกก็ว่าไปตามถูกอันไหนผิดก็ว่าไปตามผิด